ไมล์น้อยนะคะรถโครงสร้างเดิมๆแล้วก็คันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวนะคะเป็นรถเหมือนแบบได้ป้ายแดงไปใช้งานเลยนะคะวันนี้นะคะพาลูกค้ามารับชมกับรถเก๋งนะคะผ่อนแค่เดือนละประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราลองมารับชมนะคะว่าน้องมีออปชันอะไรบ้างนะคะคันนี้นะคะน้องมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะลูกค้าเป็นแบรนด์ของ Suzuki นะคะคันนี้นะคะไฟหน้าสวยงามมากนะคะแต่ว่ายังไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะมีช่องใส่ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยลูกค้าสามารถซื้อมาใส่เพิ่มเติมได้เลยนะคะตัวรถคันนี้นะคะจะเป็นสีเทานะคะสีเดิมๆจากโรงงานนะคะรถสีเดิมทั้งคันนะคะไม่เคยทำสีเลยนะคะลูกค้าคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะลูกค้าติดมากับตัวรถนะคะเป็นแม็กขอบ16นะคะคันนี้สวยงามนะคะเหมาะกับตัวรถมากแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะน้องจะดีไซน์มาเป็นกระจกแบบพับแล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะคันนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกเนาะตัวรถสวยงามมากเลยนะคะคันนี้นะคะได้รับการการันตีโครงสร้างจากวันทุคาด้วยนะคะรถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูด้านหลังนะคะว่าคันนี้น้องมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะคันนี้นะคะน้องเป็นรถเก๋งนะคะซีดานนะคะลูกค้าขนาดกลางนะคะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะเหมาะนะคะสำหรับใครที่ใช้ในเมืองนะคะกรุงเทพปริมณฑลตอบโจทย์มากนะคะเป็นเครื่อง 1,200 นะคะอีโคคาร์นะคะคันนี้นะคะด้านหลังจะรูปทรงสปอร์ตสวยงามนะคะมาพร้อมไฟท้าย LED เนาะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้2จุดนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูท้ายรถนะคะว่าคันนี้น้องเก็บสัมภาระได้เยอะขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนไปดูด้านหลังเบลให้ดูรอยเม็ดอาร์คต่างๆของตัวรถนิดนึงนะคะคันนี้เป็นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวารถไม่เคยมีการชนหนักมานะคะ คันนี้นะคะมีที่เก็บสัมภาระเยอะมากๆนะคะลูกค้าสำหรับใครที่แบบเอาไปเที่ยวนะคะหรือเอาไปบรรทุกอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะแล้วก็คันนี้น้องเป็นรถปีใหม่นะคะปี 2019 เพราะฉะนั้นจะยังไม่มีในส่วนของล้ออะไหล่นะคะจะเป็นชุดปั๊มลมยางมาให้นะคะคันนี้นะคะเดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของห้องโดยสารภายในกันต่อเลยค่ะคันนี้นะคะภายในนะคะลูกค้ากว้างมากๆนะคะนั่งสบายมากๆแล้วก็น้องคุมโทนด้วยสีดำนะคะคันนี้น้องเป็นระบบ push start เรียบร้อยแล้วนะคะในกรณีเรามีกุญแจอยู่ใกล้ๆนะคะลูกค้ากดปุ่มสตาร์ทด้านขวามือนะคะเหยียบเบรกได้เลย นี่นะคะ ตัวรถก็คือเงียบมากๆนะคะคันนี้แบบเครื่องเงียบกริบเลยนะคะน้องมาพร้อมฟังก์ชันพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้สามารถ control ตัววิทยุที่พวงมาลัยได้เลยนะคะแล้วก็มาพร้อมแอร์แบ็กนะคะคู่หน้า2ลูกซ้ายขวานะคะคันนี้รถปี 2019 นะคะลูกค้าเลขไมล์อยู่แค่ 66,000 กว่าโลเท่านั้นไมล์น้อยมากๆนะคะคันนี้รับประกันไม่เคยกอไมล์นะคะสำหรับใครที่ได้คันนี้ไปนะเบลรับรองว่าโคตรคุ้มเลยอ่ะเพราะว่าไมล์น้อยนะคะรถโครงสร้างเดิมๆแล้วก็คันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวนะคะเป็นรถเหมือนแบบได้ป้ายแดงไปใช้งานเลยนะคะตัวคอนโซลกลางก็ไม่มีลูกเล่นอะไรมากนะคะเป็นวิทยุปกติแอร์มือหมุนนะคะเกียร์ออโต้ธรรมดาเลยแล้วก็คันนี้น้องเป็นเบาะผ้านะคะคันนี้จะเป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะก็คือในกรณีลูกค้าได้ไปนะคะก็จะทำความสะอาดยากนิดนึงแต่ว่านั่งสบายนะคะด้านหน้าด้านหลังนะคะด้านหลังก็มีเนื้อที่นั่งค่อนข้างเยอะเลยนะคะคันนี้ก็เดี๋ยวเราลองไปดูห้องเครื่องกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเบลแจ้งราคาแล้วก็รายละเอียดรถท้ายคลิปนะคะ คันนี้นะคะเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,200 ซีซีนะคะลูกค้าเป็นอีโคคาร์นะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าดูโครงสร้างรถนิดนึงนะคะคันนี้นะคะน้องไม่เคยมีการไขฝากระโปรงมาเลยนะคะมาพร้อมระบบเบรกแบบ ABS เรียบร้อยนะคะลูกค้าตัวเครื่องสวยงามมากเป็นระเบียบมากนะคะคันนี้เนาะ ทางร้านนะคะรับประกันลงสัญญาให้เลยนะคะลูกค้าคันนี้นะคะเป็นรถเครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถที่มีการรับชมไปเมื่อสักครู่นะคะคันนี้นะคะน้องเป็น SUZUKI CIAZ นะคะลูกค้า 1.2 GLX ปี 2019 นะคะคันนี้ราคาขายหน้าร้านเนี่ยเบลเปิดอยู่ที่ 319,000 บาทนะคะลูกค้าใครนะคะที่รับชมรีวิวนี้นะคะลดไปเลย 20,000 นะคะเหลือเพียง 290,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ 5,000 บาทนะคะเอกสารครบนะคะรู้ผลภายใน 1 วันเลยสำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถทิ้งเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะหรือว่าทักเข้ามาที่เพจโอรถมือสองนะคะหรือว่าติดต่อเบลนะคะที่เบอร์ 091 นะคะ 713 1050 ได้เลยยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ